เออเออ
พ่อ
เบนเจ้ามาทำอะไรเจ้าควรจะหนีไปเจ้าควรจะไปจากที่นี่ซะ
ข้ามาช่วยพ่อ
ไม่ ไม่มีใครหยุดมันได้แล้ว
แล้วนี่ล่ะ
เบน เจ้ารีบหนีไป ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
พ่อ
เบน เอ้ย หยุดเรือหยุดหยุดหยุด
เจ้าเป็นใคร บังอาจมาประจันหน้าสู้กับข้า ช่างน่าสมเพชจริงๆ เจ้าจะทำอะไรโตล่า นักธนู เจ้าถูกถีบหัวส่ง ไม่มีใครมาช่วยเจ้า
ไปไปไปเร็วสิออกแม่น้ำใหญ่ไปเลยเร็ว
นั่นลูกชายเจ้าเหรอ เจ้าไม่มีทางช่วยมันจากไฟของข้าได้ มันจะต้องมอดไหม้
เฮ้ย อยู่นิ่งๆนะลูก นิ่งไว้
บอกข้าทีสิ เจ้าสัว เจ้าจะท้าทายข้า ยังไงวะ เจ้าไม่เหลือสิ่งใด นอกจากความตาย
เบน มองที่พ่อนะ เจ้ามองที่พ่อนะ เบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยลูก นั่นแหละ